น้องปริมทำอะไรลูก
เล่นตุ๊กตา
เล่นตุ๊กตา นี่แม่เตรียมภูเขาเซอร์ไพรส์ไว้ให้ แม่จะให้น้องปริมไปขุดได้ไหม ได้เหรอ ไปกันค่ะ ตึ้ง นี่นะคะ ดู เดี๋ยวนะคะ แม่เตรียมไว้ให้ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม น้องปริมเลือกอันไหนก่อน อันนี้ อ่า ขุดเลยค่ะ ว้าว คืออะไรเนี่ย อะไร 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 แกะเลยเหรอ แกะเลยเหรอ
อย่าเพิ่งแกะ
อย่าเพิ่งแกะ ตั้งไว้ก่อนเหรอ จะขุดต่อ อันแรกได้อันนี้นะคะ โอ้โห แม่จะตั้งไว้ก่อน อุ้ย อันนี้เป็นไข่อีกแล้ว อะไรอยู่ข้างใน อะไรน้องปริมคิดว่าอะไรลูก ฮะ
แต่ตอนนี้
แกะเลยเหรอ คิดว่าแกะได้ไหม โอเค เอาแกะ แกะ แกะดู อะไรเอ่ย ว้าย <laughs> อะไรอะไหนไหน ไหนทำยังไงดูสิ โอ้ย มันคือตัวอะไรเนี่ย อุ้ย มีหัว มีหัวด้วยเหรอ อุ้ย มีขา มีขา แกะเป็นหรือเปล่าตัวอะไร อะไรไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์หรือเปล่าลูก ใช่เหรอ อ๋อวิมได้ไดโนเสาร์นะคะทุกคน โอเค
ไดโนเสาร์เล็กหรือเปล่า
โอเค มา อ่ะ
อันสุดท้าย
อันสุดท้าย อันนี้จะได้อะไรนะ มาดูกัน มาดูกัน
ได้ตุ๊กตาหรือเปล่าอ่ะ
ตุ๊กตาหรือเปล่าอ๋อไหนดูสิ เอาดอกไม้ออกก่อน เออ แล้วก็ขุดขุดขุด โอ้โห ภูเขาลูกสุดท้ายแล้วอะไรเอ่ย ตื่นเต้นจังเลย อะไรน้องพิมพ์อะไร เจอไหม เอ้ย อะไรเป็นรูปดาว โห อะไรอ่ะ ว้าว เป็นรูปดาว
มาพี่มองอีกเอาวันนี้
โอ้ ไหนไปแกะให้เพื่อนดูก่อนเร็ว แม่เอาแกะให้เพื่อนดูนะคะ ว่าได้อะไร แกะได้ไหม แม่ช่วยไหม
ได้แล้ว
แกะได้แล้วเหรอไหน โอ้ มันคือที่ปั๊มเหรอลูก ไหนปั๊มให้เพื่อนดูดิเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะ จึง ว้าว ไดโนเสาร์คอยาว น้องพิมปั๊มเยอะๆเลย ปั๊มเยอะๆเลย ปั๊มเยอะๆเลย ไดโนเสาร์คอยาว จึง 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 โอ้โห สวยอ่ะ โอ้โห เยี่ยมไปเลย อันนี้ อันนี้ก็ไดโนเสาร์ใช่ไหมไหน ไหนแปลงร่างให้เพื่อนดู แปลงร่างอันนี้ให้เพื่อนดูด้วย โอ้ ปั๊มเยอะจริงด้วย อันนี้อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย น้องพิมพ์เร็ว <laughs> ได้ไหม โอ้ มันคืออะไร มากองบนนี้เลยลูก โอ้ อ๋อ มันคือเจ้าตุ๊กตา มีโต๊ะ มีตุ๊กตา นี่เป็นเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งเป็นร้านกาแฟเหรอ มันก็น่ารักนะ เป็นของเล่นตะมุตะมิ ของเด็กผู้หญิง ว้าว
ไอ้มาถ่ายคลิปนี้อีกเลย
เย้ น้องปริมแม่ทำภูเขารอบสองให้แล้วนะอ่าพร้อมยัง ไหนเลือกอุปกรณ์เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเลือกอันไหนก่อน
เรื่องอันนี้
อ่าโอเคลองขุดดู เอาเอาเอาไม้ขุดเร็ว เอาอันนู้นขุดลูก อ่าน้องคิดว่าอะไรเอ่ย อุ้ย ขุดอีก อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะสีฟ้าฟ้า อุ้ยปราสาทปราสาทเจ้าหญิงเหรอ เฮ้ยอะไรอะไรอยู่ข้างใน อุ้ยเป็นรูปเจ้าหญิงหรือเปล่าขอดูหน่อย อุ้ยซินเดอเรลล่าด้วยสวยจังอ่ะ ปราสาทเจ้าหญิงมีสายรัดข้อมือด้วยสุดยอดไปเลย ว้าวนี่นะคะ นี่น้องเป็นได้
แล้วเราอันนี้
โอ้อันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย ขุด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  ขุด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 โอ้โหขุดอุ้ยลูกสีชมพูอีกแล้ว แต่จะมีอะไรอยู่ข้างในนะ ดูสิไข่เซอร์ไพรส์ อุ้ยเขย่ามีเสียงด้วยโอ้ยพรบหล่นพรบหล่น โอ้โห
ว้าว
โอ้โหสวยสวย
ดูสิ
ถอดก็ได้ อุ้ยคืออะไรอะลูก
แล้วก็
ลูกแก้วเหรอ
อันนี้
อ๋อเป็นที่ยิงลูกแก้วค่ะ ไหนไหนอ๋อใส่ตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วเล่นยังไงลูก โอ้อ๋อที่ที่ยิงลูกแก้วนะเองนะคะโอเคค่ะ ไหนเอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นให้เพื่อนดู นี่นะคะที่ยิงลูกแก้ว โอ้ ขุดเลยอันสุดท้ายแล้ว
เลยเลย
อะไรนะจะได้อะไรนะอุ้ยเจอไข่อีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอยู่ข้างใน เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมอะไรอยู่ข้างในเปิดได้ไหม
ไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วย โอ้ได้แล้วลูก ว้าวพวงกุญแจเหรอโอ้โหสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยว้าวไปไปนั่งที่โต๊ะไปดูสิ ของที่ได้สุดยอดไปเลย ปึ้ง นี่นะคะ อันนี้ก็คือ พวงกุญแจที่ได้ ปราสาทที่มีสร้อยคอ แล้วก็ที่ยิงลูกแก้วใช่ไหมลูก จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะนี่คือของที่น้องปริมได้
ยังอยากเล่นอีกอ่ะ
โอ้โหสองสองรอบแล้วนะ
อยากเล่นอีกอ่ะเอาอันนี้อีก อยากเล่นอีก
<laughs> อยากเล่นอีกโอ้โหสองรอบแล้ว
เอาอีกนะ
โอ้เดี๋ยวแม่ต้องหาของอีก
เอาอันนี้นะ
แต่หนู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 ต้องอย่าแอบดูเดี๋ยวหนูไม่เซอร์ไพรส์เอาเหมือนเดิมอีกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนบ้าง
เอาอันนี้นะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย